สบายดีพี่น้องสบายดียันแรงๆพบเพาะกันตอนประมาณสี่หาโมงแรงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งหน้าบ้านสีสว่างเนาะ สีสว่างใต้เด้อพี่น้องเด้อใต้บ้านนามงนี่ล่ะ มื่อนี้พากันมาเอาเท่าเนาะพี่น้องเอาเท่าอยู่กุดเนาะ พากันมาเอาเท่า มากันสี่คน เท่ากับคือจะว่าลายอยู่ดอกแต่ว่าบ่งาม ปู มีแต่เท่า ปูตั้งนะ
มันก็บ่งามของเจ้าแต่ว่า
มีบะมิงน้องบูมน้องสาวจ่อยนะพี่น้องมากันสี่คนเมื่อนี้ สี่คน อ้ายมาสี่คน เป็นอะไรเป็นตาพ่อลาบอยู่บ่ เฮ้อ เฮ้ยจอย เป็นตาพ่อลาบอยู่บ่
เดินมา
ขนาดปลาซิว จักเท่าเนี่ยใดเนาะเท่าลอยไปตาม ตามหนาน้ำ บ่ได้อยู่พื้น
เอามันบ่ได้เหม็นเลยน้องบุ มันจิ้ม หัวมันน้ำบ่ได้เหม็น มันแก่ซื่อๆเขาจะวิ่งเฉย ไอ้บูน้องบู บู ไอ้ดึกมั่วมันเอาสวิงเยอะจ่อยจริง เข้าเน่า
ได้ได้ฮอดปั้นแล้วบ่
ปั้น
บ่ทันได้พอปั้นซ้ำปั้นได้ว่าเท่าบ่อึด
เออ เอาเป็นละบุ
เท่าบ่อึดพุ่น
เป็นละบุ
ก็บ่อึดอลีเนาะพี่น้องแต่ว่าหาตัวงามหาตัวงามน่ะยากเนาะ มีแต่ตัวผู้ผู้แล้วมันสิปนกับขี้เหงื่อ
อันนี้อันนี้
เอาเท่ามาเลยพี่น้อง ตอนนี้มาส่งเขาจอยอยู่เฮือนเนาะกับ เพิ่นว่าให้มาเอาเท่าเพิ่มอีกเพิ่นเอาเท่าแส่ไว้ เป็นได้ยังงามอยู่ ได้เท่าซองปั่นพี่น้องแต่ว่าคนสั่งหลายหลาย
นั่นเฮ้ย
ใช่ มันก็งามอยู่เด้อค่ะพอมันไปถึงน้ำค่ะเด้
อืม
ตัวบ่ได้แสแข็งหรอปะ
ใช่นะเขาความผิดอย่างเด้
เอาซ่องผิดมันคือบ่แข็ง
จะว่าแล้ว โอ้ย
โอ้ยหมาตัวอยู่นั่นเลยนะนะ
อืม
เออเป็นตาสั่งอหลีมึงดูหมาเสาจ่อยพี่น้อง
เครียดคักเลยพี่น้อง
โอ้หน้าหักอหลี
มันมาแล้วเฮ้ย
ม่านแหละ
อืม
โอ้ยเฮ้ยถ้ามันได้ลูกให้เองนำเด้อตัวหนึ่ง
เออ
นี่นะเองอยากได้แบบขาวๆแบบนี้นะ
อืม
เออเอาเอาเอาลงใส่นะเอาใส่อย่าอย่าถอกเด้อในทงยางนี่เด้พี่น้อง จะเท่าสองปั่น
ซิวก็คือกันนะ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 
อืม
ว่าอายุหกสิบห้านะ
บอบอหัวไชไข่มีอยู่สวนอันนี้ปลูกใหม่ยังสิมาเอา
เมื่อก่อน
ตัวข่าวเมื่อลำลังเด้อ
สบายพี่น้อง
โอ้ม่านเลยมาเรา
มาแล้ว
พี่น้องหลังจากกลับมาแต่เอาเท่าเนาะโอ้ตอนนี้ก็มืดแล้วตะเวนตกเลย กำลังสิเห็ดอยู่เห็ดกิน กับข้าวตอนแรง มาจับเบิ่งโทรศัพท์ประเทศขอความน้องเกฟพี่น้อง น้องเกฟข่าวเพิ่นว่าจัดให้เด้อเพิ่นว่าสั่งงวดก่อนนี่ สั่งแล้วเลยเงียบเนาะเพิ่นเมาแต่ไปทำบุญโง่มาอีกเทื่อหนึ่ง บอกว่าขนมที่สั่งไว้น้องกินเบิดแล้ว เพิ่นสั่งไว้นะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเอาให้ไผเนาะซาแพงก็เลยซาแพงก็บ่ได้ถามน้องเนาะ บาดนี้มาขนมรุ่นใหม่เพิ่นมาสั่ง เดี๋ยวอ่านออเดอร์ก่อนพี่น้องอ่านก่อนเดี๋ยวสิจัดบ่ถืออีกลืม อ่านก่อน พริกหยวกซองเขียวมะเขือเทศซองแดง ขนมไดโนเสาร์อย่างละสามซอง สองสูตร พริกหยวก พริกหยวกอย่างละสามเลยเนาะอ่านเมื่อกี้นี่ แล้วก็ไดโนเสาร์ สาม ก็พริกแดงบอก เบิ่งซาแพงเริ่มไวแหละ พริกหยวกซองเขียวขนมมะเขือเทศซองแดงขนมไดโนเสาร์ อย่างละสามซองเอาสองสูตรเอิง อย่างละสามซอง อืมมานี่เด็กขายก่อนลูกมานี่เนาะลูก ลูกกินอยู่แต่ว่าบ่ทันเบิดหลายอยู่เนาะจัดก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้ขายอีก ขายนี่ลังเทื่อก็ได้ทุนมัน ลังเทื่อก็บ่ได้ฮอดทุน แต่ว่าเป็นยังเฮาจังซื้อมาเนาะพี่น้องคันเฮาบ่ซื้อมาแนวนี้ น้องบอสกับอีหลาแห้งไปเจาะกินแต่นมกินนมแบบอ่ะกินนมแบบมัน กินหลายกหลาย กว่ากำหนดเนาะ กำหนดแต่เก่ามันก็มื้อละสองสามกล่องห่วยคันบ่มีขนมละมื้อละสี่ห้ากล่องก็บ่คำ คันบ่มีขนมบัดมากินอันนี้ในตะเวนนี่ราคาแพงๆนี่ แล้วก็กินไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วบัดนี้กินเจาะโอวันออกวันตินไปแพงๆเนาะ ก็เลยซื้อมาไว้ คันบ่ได้กินในนี่ก็ ผู้แล แนมเห็นยังก็อยากแล้วบัดนี้ตะลุมตลาดมากก็บ่ได้ยัง เฮ้ยอีหยังลูก อีหยัง อีหยัง
ไม่ว่างเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแม่เอาลงไว้นี่แม่สิจัดให้อ้ายนี่อย่าฮุบเคินอย่าวนอย่าวน อย่าวนอย่าวน ถ้าแพงเลือกไว้ก่อนเดี๋ยวสิหาถุงมาใส่เนาะพี่น้อง เอาง่ายๆเลยแบบบ้านเฮาเลย ทิ่มลงทิ่มลงนะพี่น้อง กระตาก็ไม่ได้เอามา แล้วก็ น้องเก็บลูกไอ้เก็บ แล้วก็มีนุ่มอีกสองแพ็คนะพี่น้องว้ายป้าเมามาซอยแหนมด้วยหัว
อะไรยัง
ป้าเมามาพอดี กำลังสิจัดขนมไว้ถาเจ้านี่แหละ
จะตะไป
เอาน้องเก็บให้เออเอา
เออน้องเก็บให้มาเอานะ สบายดีจ้า ได้คือทงหน่อยแต่สมัครไข่หำนี่
แล้วก็ <laughs> มันบ่เบิดติ
โอ๊ยกระทงใหญ่ๆนี่กูเฮ้ย
ปะ ยิบนมมาเนี่ยเก้าเออยิบนมมาเนี่ยสองแพ็คนมแพ็คหน่อย
สมัครไข่หำลิงนี่
ตัวนี้ใส่นมนี่กับมาคำลิงนี่ ขนมน่ะอย่างละสามซองเลย สองสูตร เอาเอาขิมลงขิมลงน้องบัวเรามาสะ
ใช้อันนี้
ไดโนเสาร์สามมาพริกหยวกสามมาเล่นสาม
สาม สาม
แล้วก็อีกอย่างนะ ถ้าพ่อจะว่าซ้ำมาไข่ห้ำมาก็ได้หกซองหนึ่งเต็มเลย
สามเด้ครบแล้ว
เก้า
เก้าซอง
อืม สามแม่นว่าป้าเมายิบถือเยอะเออถือเนาะ
อืม
สามสาม
นมสองแพ็ค
นมสองแพ็คอีลาไปเอาลูก
คิดเป็นเงินด้วยค่ะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคิดเป็นเงินเดี๋ยวจะ
เราจะไปแล้วนะเราต้องงานด่วนงานเร่งนะ
ฮะ
นมเหมิด
แม่นบ่นมเบิด
เหลือแต่แพ็คใน
อ่ะ นมเบิดบ่นี่นะ ในตู้เย็นมีอยู่เฮ้ย
ตู้เย็นน่ะน้ำมันโลดต้องหน่อย
มีมันก็บ่พอมีสองกล่อง
แหน่ บ่ได้ขายนมซะบ่ คันมีสองกล่องก็ได้แพ็คเดียว อุ้ย
มาไล่ไปซื้อของอยู่
ไปซื้อของบัดนุ่มหลักเบิดบ่ เหลือแต่เหลือแต่ซอยกล่องใหญ่
เอากล่องน้อยแหละตามแผน ไป
มีฮอตแพ็คอยู่ไอ้ได้หกอยู่
ได้แต่หา
ได้แต่หา
โอ้ยสิของนั่นเลยวะ
เดี๋ยว เอาเอาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวสิถามน้องก่อน มีแต่นุ่มจืดนี่แหละแบบนี้นุ่มแพ็คใหญ่ อ่าโอเคเนาะพี่น้อง นมน้อยกับเรือหากล่องซะแพงเสกของไกลของเมื่อวานเมื่อซืนนี่เนาะ เอานมแล้วตัวซอยใหญ่แพ็คหนึ่งกับนมน้อยหากล่องเนาะเพราะว่า
ทราบบ่ได้พี่น้อง
เพราะว่าคุยกับน้องแล้วเนาะ
มาเมาข้าวไปหาผู้บ่าว
ผู้บ่าวซะอีก
ผู้บ่าวที่
อ้าวผู้บ่าวที่มาเบิดมือเบิดเว้น
โอ้ยคุยขี้ดินถมทาง
แล้วก็เอาขนมข้าวโพดเพิ่มนะเท่าไรก็เอื่อย
อย่างละสามคือกัน พอดีถือผู้หนึ่งโล
ตก ตกลงมันจะห่อบัดนี้
อ่ากะสามสี่สิบสองสี่อย่างเนาะกะอย่างละโล พอดีผู้ละโลนะ นี่อย่างละอันนี้ก็สามอันนี้ก็สามอันนี้ก็สาม ขนมสี่อย่างกับสามสี่สิบสอง
สิบสองห่อบ่
แม่นพอดีหนึ่งโล
อืมว่าละว่าอย่างละโลว่าผู้ถือผู้ละโลแนวได้
ถือคนละโล ร่วมกันนี่ราคาเดียวกันตี
ได้จะว่าถือคนละโล
อ้าวเฮือนสไปกับโลหนึ่งเฮือนเท่าฮานกับโลหนึ่ง แต่สิบว่า
คันโลหนึ่งมันไหวเศร้าสี่ห่อมันมันบ่ฮอดเศร้าสี่นะคะเอ้ย
แล้วเจ้าสิบ่ฮอดนะใดเจ้าละสิบสอง
อะไรบ่
เออเป็นบ้าบ่
บ่ทันนะ
ขนมสี่อย่างอย่างละสามสามสี่สิบสอง
เอา
กับคนละโล
เอาอันตกลงนะเศร้าสี่ห่อผู้
แมน
อุ้ยขอยบ่ทันนับ
อย่างละสามนี่นะนี่
ขอยบ่ทันนับขอยมีแต่จัดอย่างละสาม
โอ้ยอย่างละสามกับขนมสี่อย่างกับสามสี่สิบสอง
เออมีไดโนเสาร์หมัก
คอยฟ้าได้พี่น้อง
หมักพริกหยวก มะเขือเทศแล้วก็มักอันขนมข้าวโพดเนาะ
ใช่สี่อย่าง
สามสี่สิบสอง
ใช่แล้ว
แปลว่าเช้าสี่ซอง
ถูกต้อง
<laughs> ไปอย่าเป็นผ้าไปเลย
ข้าวคอยไล่เวีย คอยหาวดงดงเพราะว่าคอยจัดให้ไว้สรุ่นคอยต้องไว้สรุ่นน้ำจัดให้น้องเก็บ
ไปไปจวด
ขอบคุณหลายๆเด้อน้องเก็บเด้อขอบคุณหลายๆที่ให้ป้าเมาเป็นสะพานบุญให้
จ้า
ป้าเมาต้องจวดกับวัยรุ่นนี่มันต้องหาวดึงดึงได้
เออ
ทราบบ่ได้ได้ เพื่อไปเลยเด้อค่ะ
<laughs> ไปบายบาย
อีเฒ่าสิไปเลยเด้อค่ะหาวน้ำผู้เบากับปานนั่นหาวน้ำบุญกับปานนี่
ผู้บ่าวสิไปใช้ ผู้บ่าวสิไปใช้เดี๋ยวนี้
โอ้ยเว่าเล่นซื่อๆ
เอาให้ไปให้ไปซะ
หาวอยากไปทำบุญนี่แหละ
ไปว่าคือขางเนาะหลังกับอุ้ง <laughs> โอ้ยโหนไปแล้วพี่น้อง
ยืมรถไฟฟ้ามาเด้พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งไฟฟ้าคอย
ยืม ดื่มรถไฟฟ้าผู้บ่าวอีกพี่น้องเอ้ย
ประหยัดน้ำมันตัว
อ่าสาวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อน
ประหยัดงบเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ งบประมาณกับบ่ท่านสรุปดอกสาวแพงก็ให้ป้าเมาไปก่อนสบายดีสบายดี